สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวราคาประหยัดค่ะ พร้อมอยู่พร้อมพักได้เลยนะคะ ทุกท่านตัวบ้านสวยเลยนะคะ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยค่ะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่ พร้อมอยู่ในราคาเพียงล้านต้นๆเท่านั้นนะคะ อยู่ในหมู่บ้านศรีสง่าจังหวัดลำปางค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 71 ตารางวานะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และ 1 โรงจอดรถนะคะ ราคา 1,550,000 บาทค่ะ ราคานี้ฟรีค่าโอน ฟรีค่าบริการสินเชื่อแบงค์ให้ด้วยนะคะ บ้านสวยสไตล์มินิมอล อยู่ใกล้เมือง อยู่ใกล้ตลาด การเดินทางที่สะดวกค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆ มีพื้นที่ว่างด้านข้างบ้านนะคะ สามารถต่อเติมเพิ่ม หรือว่าจะลงเป็นสวนต้นไม้นะคะ เพื่อเพิ่มบรรยากาศที่ร่มรื่นให้กับตัวบ้านก็ได้นะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อผู้ขาย ไม่ว่าจะสอบถามหรือนัดชม เน้นติดต่อโดยตรงเท่านั้นสำหรับวันนี้เจเคโนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ